ไม่มีน้ำตาล ใช้คาเฟอีนธรรมชาติ กลิ่นลิ้นจี่ มีความซ่าของโซดา ซ่าสดชื่น ตื่น เย่
ซาสดชื่นตื่นเย่นะครับ
นะ
เครื่องดื่มเย่เป็นสินค้า partner ของ Voice Plaza นะครับ ก็ซื้อได้ Foodland Villa Market หรือไม่ก็ voice ที วี ดอทช็อป
นะ
นะครับ
ซื้อกับเรา
อ่า
ถูกกว่าซื้อกับเราพี่เต้นไปส่งถึงบ้าน
ใช่
เอาเหรอ
รถพี่เต้นเมื่อกี้พี่เต้นขับหรือเปล่าไม่ทราบ
อ๋อ ไม่แล้วก็วันนี้เราคุยกันเพราะมันสิ้นปีมันจะมีคนสรุปสถิติคำค้นหาคำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ปรากฏว่าตะกี้ก็มีคนเอาสถิติว่า
ครับ
ชื่อร้านอาหารที่ถูกค้นหามากอันดับหนึ่งร้านเยี่ยมใต้
โอ้
อ่
เยี่ยมใต้
อ่าแล้วก็มีร้านเหลาๆตรงอารีด้วย
า นะ ใช่ไหมแต่ก็ยินดีกับพี่เต้นอาหารอร่อยจริงแต่
อ๋อฮะ ครับ
ค่ะอร่อย
ใช่
ว่าเคยไปมาเนี่ยก็คือคนเต็มทุกที่
มาก
คุณธรรมกายกี่รอบแล้วฮะ
นั่งตลอด
อ๋อหลังๆพอคนเยอะก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปละ
ไม่ได้ไปอืม
กลัวเจอคน
ไม่ใช่กลัวไม่ได้กลัวต้องรอไม่ได้นั่ง
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
กลัวต้องรอนาน
เพราะว่าตอนแรกๆที่ไปมันเป็นช่วงที่ร้านยังไม่ค่อยมีใคร
เออ
อืมอืมอืม
รู้จัก
อ่า
คือพี่ไข่ก็จะโรคจิตพอร้านฮิตเราก็ไม่อยากไป
อืม เอาจริงๆรู้จักร้านนี้จากพี่แขก เพราะ
ใช่
นะ
พี่แขกไปช่วงแรกๆเลยอ่ะ
อ่า
ใช่ไปตั้งแต่ soft opening อ่ะ
ที่แฟนของพี่เต้น อ่
นะ
เออไปตั้งแต่เขายังไม่ได้เปิด
าใช่ ครับ
จึงเป็นเขาเรียกว่าภาภาษาอังกฤษจริงๆเขาเรียกว่า play opening ใช่ไหมแต่
Play Opening
อ๋อ
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
อ่า
soft opening
นะแต่เราทุกคนก็ใช้ soft opening กันหมดอะตอนเนี้ย
<laughs> ภาษาญี่ปุ่น เออเออ
เปิดอ่อนๆเลย
ใช่ไหม
เออเปิดอ่อนๆ
เปิด
เปิดอ่อน
คือ
อ่อนๆเปิดอ่อนๆแต่ว่าผมพาพ่อตาแม่ยายผม
ๆครับ
อืม
คนใต้ไปกินต้องให้คนใต้จริงไปกินนะแล้วเขาจะ
โอ้โห ใช่ไหม
อืม
happy หรือเปล่า
ใช่
นี่ต้องพาน้องสุไปกิน
ได้ นะ
ค่ะ
น้องน้องสุไม่รู้ว่ามีความเป็นคนใต้เหลืออยู่อีกหรือเปล่านะยังไม่
อุ๊ย
อุ้ยแรงอ่ะ
แน่ใจ
แรงมาก เราไปข่าวนี้เลยดีกว่าครับ
นะฮะ ก็ถึงขั้น
ต้องถามว่ายังเลือกประชาธิปัตย์อยู่หรือเปล่า
ถึง ก็ถึงขั้นวิจารณ์คุณชวนได้อะผมไม่คิดว่าจะหลงเหลืออะไรแล้วล่ะ
แล้วแรงกว่า
สูญเสียความเป็นคนใต้
วิจารณ์แรงกว่าวิโรจน์อาลีด้วย
ใช่ไหมฮะโอ้โหผมต้องซูฮกอะ
นะฮะ ใช่ใช่อ่ะพูดถึงทักษงทักษิณพื้นที่ภาคใต้นี่เอาจะเข้ากันได้ยังไง
มาแล้วฮะ
คุณวัชระเพชรทองอดีตสสประชาธิปัตย์นะครับเป็นผู้ที่ร้องเรียนเข้ามายังคณะกรรมการ
อ่า
กรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร
และ แล้วอ่า คนมีชัยชนะเดชเดโชเป็นประธานกรรมาธิการนะคุณคิดว่าไงมันก็มันก็
จะโอ้คุณชัยชนะจากประชาธิปัตย์ด้วย
โอ้โหก็ส่งไม้กันอย่างหล่อเลยนะฮะ
ใช่ครับคือคุณวัชระบอกแบบนี้ว่า ไม่เชื่อนะอยากให้เข้าไปตรวจสอบเลยนะว่าคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือเปล่าวันนี้ก็เลยมีการประชุมคณะกรรมาธิการตำรวจนะครับอย่างที่อาจารย์บอกคือคุณชัยชนะเดชเดโชเป็นประธานกรรมาธิการพิจารณาเอ่อเรื่องการร้องเรียนขอให้ตรวจสอบการควบคุมตัวนักโทษที่เข้ารับการรักษาแล้วก็พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจก็มีหลายท่านมาชี้แจงนะครับ
อืม นะฮะก็ได้เชิญใช่ไหมพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิรินายแพทย์โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมคุณวรดา
ครับ
วสันต์นันทสิริผู้อำนวยการกองบริหารทางการแพทย์ คุณณัฐีทองปราดนะครับผู้บัญชาการเรือนจำกรุงเทพมหานครนะฮะคุณพิญญนินนะฮะบุญรัศมีผู้อำนวยการส่วนการปฏิบัติการที่สอนเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งภายหลังการประชุมนะครับคุณชัยชนะเปิดเผยว่าคุณวัชระและคุณณัฐพงศ์
ครับ
สุมโนธรรมนะสสสมุทรสาครพรรคก้าวไกลก็ได้ตั้งคำถามกับกรมราชทัณฑ์แต่ก็เป็นที่น่าผิดหวังเพราะไม่ได้รับคำตอบที่กระจ่างจากกรมราชทัณฑ์
ครับทางกรมราชทัณฑ์ก็ตอบไม่ได้นะครับว่าทำไมถึงไม่ต้องกักตัวไม่ต้องตัดผมต้องอยู่ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจตามมาตรฐานตามระเบียบที่เขาได้ออกมาดังนั้นกรรมาธิการตำรวจและผู้ร้องนะครับก็เลยเห็นว่าในเมื่อผู้ที่เข้ามาชี้แจงไม่สามารถตอบคำถามได้อย่างกระจ่างชัดกรรมาธิการจึงจะทำหนังสือเชิญและขอเอกสารจากพลตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมปลัดกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก่อนแล้วเรียกเข้ามาชี้แจงต่อกรรมาธิการรวมถึงหลังปีใหม่หลังวันเด็กหลังปีใหม่ก่อนวันเด็กอ่ะช่วงหลังปีใหม่ก่อนวันเด็กเขาจะไปที่โรงพยาบาลตำรวจครับอาจารย์
ฮะ อ๋อว่าจะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าคุณทักษิณพักรักษาตัวอยู่จริงหรือไม่นะถือเป็นของขวัญวันเด็ก เออมันมันเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ถามเด็กหรือยังว่าอยากได้หรือเปล่า
คือมันเป็นอะไรที่แบบถามว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี้ย
อืม
เออจะทำไปทำไม
อืม
ใช่
ใช่ไหม for what
พอยต์ของเขาคือเอ่อเขามองว่า คุณทักษิณควรจะติดคุกและเขาอยากเห็นคุณทักษิณน่ะติดคุกแบบมีโซ่ล่าม
อืม แบบใส่ชุดนักโทษ
อืม
เออ
ตัดผมอะไรอย่าง
อืม
ใช่โดนโกนหัวแล้วก็
นี้อ่า
ครับ
ฮะ
ผอมแล้วก็ป่วยแล้วก็ทุกข์ทรมานนี่คือสิ่งที่พวกเขาอยากเห็น
อืม อยากเห็นอืม
อืม
นะฮะ
แล้วก็เสียใจด้วยนะคะที่ไม่ได้เห็นไม่รู้จะพูดยังไงจริง
นะฮะ
อืมนะฮะ
ๆค่ะ
ก็แพทย์ชี้แจงแบบนี้นะครับหลังรับคุณทักษิณเข้ามาแล้วเนี่ยคุณทักษิณมีโรคประจำตัวก็คือความดันโลหิตสูงเส้นเลือดตีบตันไวรัสตับอักเสบบีซึ่งดูจากภาพในโซเชียลมีเดียเนี่ย ทาง ทาง
คุณชัยชนะเนี่ยเขาก็มองว่า
อ่าเขาก็ไม่เชื่อนะ
ดู ก็ดูคุณทักษิณก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีส่อแววว่าเป็นไวรัสตับอักเสบบีเลยเพราะคนเป็นโรคนี้จะดื่มไวน์ไม่ได้นะแต่ว่ามีภาพอะเคยนั่งดื่มไวน์เต้น
อืม ครับ
ดูแข็งแรง
อันนี้น่าจะเป็นภาพก่อนที่เดินทางกลับไทย
ใช่
นะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าหากมีการเชิญเข้าชี้แจงอีกครั้งและยังไม่ได้ความชัดเจนจะทำยังไงคุณชัยชนะก็บอกว่าก็ถือว่ากรมราชทัณฑ์ตกเป็นจำเลยของสังคมเนื่องจากตอบไม่ชัดเจนสังคมไทยจะเดินหน้าไปได้ต้องไม่มีความเหลื่อมล้ำถ้ายังมีสองมาตรฐานอยู่สังคมจะยืนอยู่ได้อย่างไรนะคะ
อืม
นะฮะ
ครับแล้วก็มีการถามเรื่องของระเบียบใหม่กรมราชทัณฑ์นะครับว่าจะเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณหรือไม่คุณชัยชนะบอกว่าก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงเรื่องนี้แค่เรื่องไม่ต้องไปกักตัวทักษิณยังตอบไม่ชัดนะครับจึงยังไม่สามารถที่จะไปถึงเรื่องของระเบียบใหม่กรมราชทัณฑ์ได้
ครับ ใจใจผมเนี่ยมีอยู่สามประเด็นนั่นแหละหนึ่งทำไปทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไรนั่นคือข้อที่หนึ่ง
ครับ
หลายคนก็บอกจำเป็นเราจะต้องมีความยุติธรรมโอเคไม่ว่ากันเรื่องที่สองไอ้เงื่อนไขที่คุณต้องการสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจว่ามันอยู่บนเงื่อนไขของ ความเป็นส่วนตัวของผู้ป่วยไหมเป็นบรรดาญาติพี่น้องคุณเป็นนะแล้วผมอยากจะขึ้นไปบุกลุยขึ้นไปอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
พวกคุณจะ happy ป่ะถ้าได้ยินแบบนี้นี่ผมถามตรง
ครับ
อ่ะ
ครับ
สมมตินะคนในบ้านคุณชัยชนะหรือคุณชัยชนะเองอะป่วยแล้วผมก็รู้สึกว่าคุณชัยชนะป่วยจริงหรือเปล่า
คือ อืม
อืม
อยู่ในโรงพยาบาลจริงหรือเปล่า
ครับ
ไม่ยอมมาเป็นประธานกรรมการอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะบุกเข้าไปมันทำไม่ได้ไงแล้วมันไม่ควรทำไงด้วยเหตุผล
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
ประการทั้งปวงถูกไหม
อืมอืมครับ
เออผมว่าสองเรื่องเนี้ย
แต่
มันเป็นมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ที่ที่คุณจะต้องคิดอยู่เสมอว่า เฮ้ยมันมีสิทธิ์ของผู้ป่วยแล้วมันก็มีสิ่งที่เราเรียกว่ากฎระเบียบต่างๆซึ่งถ้าอยากจะขอความชัดเจนไม่ใช่มึงนั่งเอออกันเอง
อืม
อืม
คุณไปเชิญอาจารย์วิษณุมา
อืม
อืม
คุณเชิญวิษณุมาคนที่ทำเรื่องนี้ทั้งหมด
อืม
อืม
เนี่ยคุณไปเชิญมา
อืม อืม
และให้แกอธิบาย
ค่ะ
ครับ
ส่วนส่วนพี่แขกมองอย่างนี้
ก็จบ
ถ้าคุณชนะคุณชัยชนะค่ะซีเรียสกับเรื่องความยุติธรรมสองมาตรฐานมากๆนะคะคุณชัยชนะไม่อาจจะทนดูได้แม้แต่วันเดียวที่เห็นความเหลื่อมล้ำในระบบยุติธรรมของประเทศไทยมันบีบหัวใจมากทำไมคุณทักษิณเป็นอภิสิทธิ์ชน
อืม
ไม่ติดคุกอยู่คนเดียวบนตึกชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจอะแขกแนะนำว่าถ้าถ้าความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นนี้มันบีบหัวใจคุณชัยชนะมากอะ
อืม
แขกอยากให้คุณชัยชนะอะไปทวงความยุติธรรมมาตรฐานเดียวด้วยการที่
อืม กรณีปีห้าสามเนี่ย
ลากคอ
อืม
ลากคอคนทำรัฐประหารตั้งแต่ปีสี่เก้าเข้าคุกก่อนดับหนึ่ง สองลากคอทุกคนที่อยู่ในสอช
อืม
ที่มีส่วนในการสังหารประชาชนกลางเมืองร้อยกว่าศพเข้าคุกก่อนอันดับหนึ่ง
อืม อืม
อืม
สามลากคอคนที่ปิดสนามบินสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติอาหารดีดนตรีไพเราะเข้าคุกข้อที่สี่ ลากคอกปปสและพวกเป่านกหวีดซึ่งเป็นการส่งบัตรเชิญให้กองทัพเข้ามาทำการรัฐประหารปีห้าเจ็ดเข้าคุกไปอีกหนึ่ง
อืม
สี่ลากคอ บรรดาคนที่ก่อให้เกิดความรุนแรงการยิงการบาดเจ็บการล้มตายมือปืนป๊อปคอร์นอะไรต่อมีอะไรที่
อืม
ครับ
มันเกิดขึ้นนะคะ
อืม
ความเสียหายนับล้านล้านบาทนะคะกับทั้งหมดนี้
อืม
คุณอภิสิทธิ์ unfortunately some people die เนี่ยยังไม่เคยเฉียดกราย
อืม อืม
ไปหน้าคุก
อืม
แม้แต่วินาทีเดียว
ไปศาลยังไม่ได้ไปเลยพี่
ไปศาลยังไม่ได้ไปถ้าหากว่าความเหลื่อมล้ำเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมความสองมาตรฐานทั้งหมดเนี่ยมันบาดหัวใจคุณชัยชนะแขกคิดว่าเราต้องรื้อเรื่องนี้ทั้งยวง
อืม
ถ้าคุณชัยชนะทำทั้งหมดนี้สำเร็จนะคะแขกจะไปบุกโรงพยาบาลตำรวจกับคุณชัยชนะแล้วคุณทักษิณเข้าคุกด้วย
นะ นะฮะ
อืม
พี่แขกพูดถึงพวกเป่านกหวีดแล้วใช่ไหมคุณชัยชนะเนี่ยแหละเป่านกหวีด ต้องจัดการตัวเองก่อน
นั่นแหละค่ะ
นะ
อีกนิดนึงมีคนเปรียบเทียบ
ว่า
ว่าทำไมกรณีของเอ่อกลุ่มราษฎรที่ถูกจับตัวไปแล้วอยู่ในเรือนจำบางรายเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยมีภาพด้วยมีข้อมูลทางการแพทย์ด้วยอันนี้ต้องชี้แจงว่ามันเกิดจากความยินยอมของตัวผู้ที่ถูกคุมขังเองหรือว่าผู้ป่วยเองด้วยนะครับซึ่งมันก็มีข้อมูลที่จะส่งมาให้กับคนที่ติดตามข้อมูลอยู่ข้าง
ใช่ผู้ป่วยอืม
อืมอืม
นอก แล้วก็ครอบครัวคุณทักษิณเองก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่าเนี่ยก็ต้องเป็นข้อมูลทางการแพทย์เป็นเรื่องส่วนตัวกรมราชทัณฑ์ก็บอกอยู่แล้วว่าไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ได้
อืม อืม
ใช่
อันนี้ก็เป็นความต่างที่จะอธิบายให้ฟังนะครับด้านคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีก็ถูกถามในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันครับระเบียบของกรมราชทัณฑ์ใหม่คุณสมศักดิ์บอกว่ายังไม่ได้ศึกษาเพราะว่าต้องทำหน้าที่อื่นนะครับ
อืม ก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมแล้วไงนะ
ใช่ นะครับก็เลยบอกว่าให้เกียรติกระทรวงยุติธรรมเขาอธิบายเรื่องนี้ดี
นะ นะ
อืม
นะ
กว่า
อืมนะ
ส่วนคุณแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะผู้สื่อข่าวเขาถามว่า รัวระเบียบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างจะเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณไหมคุณแพทองธารบอกว่าก็ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กฎนี้ไม่ได้เขียนไว้ว่าเพื่อใครและไม่ทราบว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าข่ายหรือไม่แต่ถ้าความเห็นส่วนตัวมองว่าออกเร็วยิ่งดีส่วนเรื่องอื่นๆก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องของการแพทย์สิ่งที่เราทำได้คือให้กำลังใจคนในครอบครัวและพ่อก็สร้างประโยชน์ให้กับประเทศมากมาย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ขอให้คุณพ่อนะครับร่างกายแข็งแรงยังมีกำลังใจสามารถผลักดันนโยบาย ในแง่นะครับเป็นที่ปรึกษาของตนเองนะและของคนที่เคารพรักอยู่นะเพื่อให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถมาพัฒนาประเทศให้ได้เยอะๆ
อืม ครับ อ่า
ไม่ถอยหลัง
ใช่ครับผมก็เห็นพาดหัวนะพาดหัวบอกว่าคุณอิงพูดในฐานะลูกว่าก็อยากให้ออกมาเร็วกก็คือพูดในฐานะลูกไงคนจะไปเชื่อมโยงกันอีกว่าอุ๊ยอยากให้ออกมาเร็วใช่ไหม
นะครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยพอมีตัวระเบียบราชทัณฑ์นี้ขึ้นมา
แต่คุณไปดูดีๆนะจริงๆเขาออกได้ตั้งนานแล้วล่ะ
อืม
คุณทักษิณอะ
ครับ
อยู่ในข้อยกเว้นหลายข้อเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับ
เป็นลูกอยากจะบอกว่าไม่อยากให้ออกเลยค่ะอย่างนี้จะให้จะให้
นะอยากให้อยู่ไปเรื่อยๆ
มันก็ผิดปกตินะครับ <laughs> อ่า
ลูกพูดอย่างนี้เหรอ อันนั้นก็โกหกแล้ว เขาพูดความจริงก็ไม่ชอบกันเนาะ
อ่าใช่
ชอบให้ชอบการโกหกนะประเทศเนี้ย แปลกเป็นประเทศที่ชอบให้คนโกหกใส่กันค่ะ
อ่านะครับอ่านี่เลือดไหล <laughs> ไม่ใช่เฉพาะแต่ประชาธิปัตย์นะครับมีคนที่เห็นว่าพรรคที่อยู่เนี่ยมันไม่ตอบสนองกับอุดมการณ์ของตัวเองเพราะฉะนั้นประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคคนล่าสุดนี้คือคุณเกต ชินภัทรกิจเลิศสิริวัฒนานะครับเป็นอดีตผู้สมัครสส
อืม
ที่เชียงใหม่นะแล้วก็ตอนนี้ตำแหน่งของเขาก็คืออ่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่เขาจะลาออกก็คือเป็นรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติโพสต์เป็นจดหมายลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติผ่านใน
ใช่ค่ะ
Facebook นะครับก็บอกว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปในทุกยุคทุกสมัย
เดี๋ยวนะ ใช่คนนี้ปะที่ที่ชอบแบบแซะ
แซะคุณพิธา
อ่าที่ชอบไปถ่ายรูปตามที่ต่าง
ด่าก้าวไกลบ่อยๆ
คนนี้คือคนที่ไปกินข้าวข้างถนนแล้วบอกว่าเป็นไงครับการกินเนี่ยมันเท่มากไหมสร้างภาพติดดินอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ๆอ่า
คือไปไป cover เป็น
นะ
ครับ
พิธา
โคฟโคฟไปโคฟ
ใช่ อ่
เออ
อยู่นะแต่แกบอกนะ
าไปไป ฮะ
ว่าสัมผัสได้ว่าคนไทยต้องการความเปลี่ยนแปลงประชาชนไม่ต้องการการเมืองเดิมๆนักการเมืองรุ่นเก่าเดิมๆชุดความคิดเดิมๆอีกต่อไปนะฮะผมอยู่รวมไทยสร้างชาติมาสิบเดือนบิน เข้าไปประชุมพรรคจากเชียงใหม่ทุกสัปดาห์ทุ่มเทพลังกายพลังใจทำงานกับพรรคตลอดจึงกล้าพูดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติ ไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ประเทศได้ตราบใดที่ยังไม่มีการ เปลี่ยนระบบภายในและยังทำงานแบบเดิมผู้บริหารพรรคในอุดมคติของผมต้องกล้าชนลดความเหลื่อมล้ำในสังคมเข้าถึงง่าย ฟังความคิดของสมาชิกพรรคใจถึงทำงานเชิงรุกทำงานมีระบบและกล้าเปลี่ยนแปลง หากฝ่ายอนุรักษ์ไม่ปฏิรูปตัวเองฝ่ายอนุรักษ์จะไม่มีพื้นที่เหลือในอนาคตส่วนสถาบันกษัตริย์ยังคงต้องมีอยู่จุดยืนข้อนี้ของผมชัดเจนแต่ฝ่ายอนุรักษ์ต้องมีมากกว่าปกป้องสถาบันและห้ามแตะหนึ่งหนึ่งสองไปวันๆ
ครับ
ผมจึงตัดสินใจลาออกจากพรรคและขอยุติบทบาทของรองโฆษกณบัดนี้
อืม ผมถามคำถามนี้ก่อนฟังแบบนี้แล้วพี่แขกกับอาจารย์วิโรจน์คิดว่าเขาจะย้ายไปพรรคไหนถ้าเขาจะทำงานการเมืองต่อ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีพรรคไหนเหลือโทษนะ
ใช่
ขวากว่านี้อีกแล้วอะ หรือ
ไม่คือผมเห็นหลายคนบอกว่าพออ่านแล้วเนี่ยนะบอกว่าผู้บริหารพรรคไม่ชนทำงานเมืองแบบเดิมๆเหมือนจะไปก้าวไกลแต่ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวนะ เขาออกจะเป็นเพื่อนรักคุณพิธาซะขนาดนั้นคุณพิธาจะไหวเหรอ
ไม่คืออ่านแล้วเหมือนกับว่าแต่มันไม่ใช่ความ
อ๋อ
แต่
จริง
เขาต้องการชนแบบอนุรักษ์
แต่
อ่
ไง
อื
า
อ่าแล้ว
มอืม
ใช่ถ้าอ่านในรายละเอียด
ถามว่าสิบปีที่คุณอยู่กับประยุทธ์มานี่ยังไม่พออีกแล้วครับพี่
เพิ่งนึกออก
เพื่อคุณโทษนะฮะปัญหาที่พวกพี่สร้างให้พวกผมเนี่ยมันมหาศาลเลยนะครับพี่ครับ
เพิ่งเก็ตเพิ่งเก็ตเพิ่งเก็ต เออ
นะฮะแค่นั้นคุณยังคิดว่าไปคนอย่างประยุทธ์โทษนะครับแม่งชนไม่พอเนี่ย
นะฮะ <laughs>
บ้านเมืองมันชิบหายมาถึงตรงเนี้ยถ้าได้คนในอุดมคติคุณแล้วมันจะเหลืออะไรฮะประเทศเนี้ย
โอ้โห
พลเอกประยุทธ์มันพาเราถอยหลังมาขนาดไหนแล้ว
ครับอืม
อืมก็แปลกดีคือคือแขกเข้าใจว่าการพูดแบบที่คุณเกตพูดอ่ะเขาเดา
เดี๋ยวนะ
อืม
อารมณ์ของสังคมไงวิโรจน์ว่าตอนนี้คนชอบฟังอะไรแบบนี้
อ๋อ อ่า
พูดแล้วมันได้
อืม
ได้
engagement
ครับ
engagement อ่า
ครับอืมก็
อืม
นะ
คุณเกตชินภัทรบอกว่าของงดให้สัมภาษณ์สื่อทั้งหมดในช่วงนี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายสื่อไม่เคยทำข่าวให้พอตัวเองลาออกปุ๊บก็ติดต่อมากันใหญ่เลย
อ่า อ่า
ทำให้บางสื่อเนี่ยอาจจะมีเจตนาไม่ดี
อ่า
นะนะครับ
มาหาเราเลยฮะ
ต้องจ้องจ้องจะทำลายพรรครวมไทยสร้างชาติหรือเปล่าตั้งเป็นคำถามไว้
นะฮะก็คุณออกไปแล้วคุณจะไปเครียดทำไมกับรวมไทยสร้างชาติก็คุณพูดเองว่ารวมไทยสร้างชาติไม่ได้เรื่องอ่ะ
โอ้
เออ
ก็งงง
แต่ผมย้อนไปเมื่อวานนี้นะคือเขาทำคลิปคลิปหนึ่งลงใน TikTok
อืม
เขาไปถามว่าถ้าวันนี้เนี่ยคนไทยมีโอกาสเลือกตั้งอ่ะคุณจะเลือกพรรคไหน
อืม
แล้วก็ไปสัมภาษณ์แถวแถวรวมไทยสร้างชาติอ่ะแถวอารีอ่ะปรากฏว่าส่วนใหญ่เลยนะบอกว่าเลือกก้าวไกล
อืมอืม
อืมอืม
อืม
แล้วก็เป็นคลิปนี้ซึ่งอยู่ในโปรไฟล์ของเขาเอง
อืมอืม
เออคนก็เลยงงกันว่าเฮ้ย ยังไง
อ
อ่า
อ่า
ื
ใช่ไหมล่ะลองเข้าไปดูได้
ม เอ๊ะหรือจะย้ายไปก้าวไกลจริงๆใช่ใช่ใช่
ก็ดีนะสนุกดีนะ นะ
อืม ไม่รู้ฮะ <laughs> ไม่รู้จริงๆ
เดี๋ยวไม่ใช่พอเข้าก้าวไกลเสร็จแล้วก็สักพักหนึ่งก็ลาออก
อุ้ย
ใช่ไหม
ไม่แน่ไม่แน่
คือคืองงไหมอ่ะคือ
ดูทรงแล้วก็กลมกลืนกับก้าวไกลได้ดีนะ
เหรอ ก็เห็นบอกว่าต้องรักษาสถาบันไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
ก็ก้าวไกลเขาไม่ได้มีนโยบายจะไม่เอาสถาบันนะ
หรือหรือ เอาเหรอ
ก็ถ้าปิยบุตรก็พูดใช่
เขาเขาแค่ต้องการจะแก้ไข
อ่
ไหมปิยบุตร
อ่าหนึ่งหนึ่ง
า
ก็พูดใช่ป่ะวิโรจน์ใช่ไหม
สองใช่
นะไม่ปูอัดแน่นะ
<laughs> ไม่รู้
ลิงจักจัก
เดี๋ยวดูตลอดอ่ะคุณพีรพันธ์ในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับบอกว่าก็ยังไม่ได้พูดคุยกันเราก็รู้สึกแปลกใจพอสมควรนะครับว่าลาออกด้วยเหตุผลอะไรยังไงกันแน่นะครับยังไม่เห็นหนังสือลาออกรู้สึกแปลกใจที่เขาบอกว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยไม่สร้างสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศได้ตราบใดที่ยังไม่เปลี่ยนระบบภายในเป็นฝ่ายอนุรักษ์โดยไม่ปฏิรูปตัวเองคุณพีรพันธ์บอกว่าพรรคไม่ใช่แบบนั้นเลย
นะ อืม
จะต้องเดินตามแนวทางแบบไหนซึ่งในวันนั้นเขาก็นั่งฟังในห้องประชุมอยู่เหมือนกัน
นะ คุณพีรพันธ์นะครับก็บอกว่าแปลกใจสิ่งที่สื่อสารออกไปนั้นมาจากไหนแต่ตนย้ำเสมอว่าเวลานี้ประชาชนเบื่อการเมืองแบบเดิม การเมืองที่มีแต่การเมืองเพราะคนต้องการนักการเมืองที่ทำงานนะและ
อืม
ครับ
จะเอาการเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติได้ก็ต้องทำงานเช่นเดียวกันซึ่งคุณพีรพันธ์เป็นคนพูดเองทั้งหมดในห้องประชุมพรรคเมื่อวันที่สิบสองธันวาที่ผ่านมาไม่ทราบว่าคุณชินวัตรลาออกเพราะเหตุใดนอกจากนี้คุณพีรพันธ์ยังย้ำนะครับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นอนุรักษ์นิยมก้าวหน้า อะไรที่จำเป็นที่ต้องปรับก็ปรับส่วนอะไรที่เป็นสถาบันหลักของประเทศก็คงอยู่เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้
อืม
อะไรที่ต้องปรับตัวให้ประเทศเดินหน้าและประชาชนมีความสุขก็ต้องปรับเปลี่ยนนะส่วนเกณฑ์กติกาอะไรใช้ไม่ได้ก็ต้องรื้อทิ้ง
อืมครับคุณผู้
ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงอีกมุมหนึ่งนะใช่ไหมบางคนก็มองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปอยู่กับพวกนี้
ชมถาม อ่า
ใช่ไหม
ฮะ
เหมือนไปสมานฉันท์กับพวกนี้อะไรเงี้ยอาจารย์ปิยบุตรก็ไปถึงขั้นว่านี่เป็นอนุรักษ์นิยมใหม่ที่จะกลายเป็นฟาสซิสต์อะไรก็ว่าไป
ครับ อืม อ่า
สนธิกำลังกัน
ที่กำลังการ
<laughs> โอ้
<laughs> จะ
แต่
โห
ชอบจะชอบสิ่ง
ปัญหาก็คือว่า
ฮะ
นี้มาก
ไอ้ฝ่ายอนุรักษ์ก็ก็รู้สึกปวดใจเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ไปรวมกับอีพวกนี้ได้ยังไง
สนธิกำลังกัน
ส่วนที่กำลังกันนะ
เออ สถานการณ์นี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ตะบัดซัดตะบัดซัดอย่างนี้เหรอ
เออ นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็น่าสนใจนะ
อ่ะนะครับอ่ะนอกเหนือจากนะ
แต่แต่ก็จริงอ่ะมันยังไม่มีใครไปถามอะไรรวมไทยสร้างชาติเลยว่าคิดยังไงไปรวมกับเพราะมีแต่แบบเพื่อไทยรวมกับลุงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ไปถามเลยว่าลุงอ่ะมารวมกับเพื่อไทยได้ยังไงคิดอะไรใช่ไหมทำอะไรไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ อ่า อ่าครับ ครับ อืม
คือทั้งหมดนี้นะอาจารย์วิโรจน์มันมันง่ายมากเลยว่าเมื่อเพื่อไทยไปรวมกับพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติอะ
เออ
ใครได้เป็นนายก
อ้าวมันก็แน่อยู่แล้ว
อืม
นี่เพื่อไทยได้เป็นนายกนะคะ
พี่
อืมอืม
ไม่ใช่ประวิตรเป็นนายกและไม่ใช่ประยุทธ์เป็นนายก
อืม
ครับ
และใครได้คุมกระทรวงสำคัญเพื่อไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเราเรารวมไหมถ้ารวมแล้วเราได้ทุกอย่างขนาดนี้
อืม
อืม
นี่วันนี้ท่านองคมนตรีก็ไปทอดผ้าป่ากฐินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับการเมืองแล้ว
ครับ อืมฮะ
ทำไมถึงไม่แฮปปี้ ทำไมถึงไม่ happy แขกถามแค่เนี้ย
อยากจะตอบแต่ไม่อยากตอบ <laughs> ทีนี้
แล้วก็
ไว้ขอตอบกันเอง
ตอบไม่ได้
แล้ว แล้วแล้วท้ายที่สุดน่ะก็ไม่ยอม move on จากเรื่องนี้
เออ อ่าใช่
ก็อยู่เป็นนกแก้ว
ครับ
จากคนเป็นนกแก้วหรือจากส้มเป็นนกแก้วจะเป็นอะไร
อ่า
อืม
เป็นสักอย่างหนึ่ง
นะ
ค่ะ
นะครับอ่ะนอกเหนือจากคุณเกตแล้วนะฮะก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะฮะที่เอ๊ยยังลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะอยู่ต่อดีไหมหรือว่าจะไปดีเห็นว่ามีเงื่อนไขด้วยก็คือคุณวทันยาบุญนาคนะครับหรือว่ามาดามเดียเป็นประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่สมัครเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หลังจากพลาดหวังไปคุณเดียบอกแบบนี้ว่า กรณีแชทหลุดนะไม่ให้โหวต
ค่ะ
งดเว้นคุณสมบัติชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคุณเดียบอกว่ารายชื่อผู้ส่งไลน์ดังกล่าวมีอยู่ชัดเจนมีบางสื่อเปิดเผยแล้วว่าใครส่งให้คนส่งนี่คือใคร ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ที่ประกาศไปเมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาคุณวทันยาเชื่อนะครับว่าผู้ส่งเนี่ยมีเจตนาตั้งใจสกัดกั้นและก็กีดกันการแข่งขันเป็นที่ประจักษ์ว่ามีความไม่เป็นธรรมในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ส่วนตัวไม่ประสงค์จะร้องเรียนใดๆเพราะว่าการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเนี่ยยุติไปแล้วแต่ไม่ศรัทธาในวิถีการเมืองแบบนี้จึงประกาศยุติบทบาทหรือกิจกรรมทางการเมืองที่ขับเคลื่อนภายใต้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
อืม อืม ลาออกไปเลย
เขาไม่ลา
เพราะว่าเขาไม่ได้แค่แบบว่ากีดกันคุณนะ
ครับ
เขากีดกันคุณแต่เขาปล่อยคนอื่นลอยลำอ่ะ
อืม
อืม
โดยยกเว้นกฎข้อเดียวกันอันนี้
อืม
อืมอืม
คือแบบ มันแย่มากนะ
คุณเดียจะเผื่อใจไว้หรือเปล่าอาจารย์ว่าเดี๋ยวยังมีโอกาสอยู่นะขออยู่ต่ออีกสักหน่อย
ไม่มีทางแล้วฮะจบแล้วคุณอยู่ไปคุณก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
อืม
ผมพูดตรง
อืม
จะออกก็ออกอย่ามาลีลาเลยว่าจะอยู่ไปก่อนจะเออ
ตั้งพรรคใหม่ไหมอะ ควรตั้งพรรคใหม่ไหม คิดว่าน่าจะมีคนสนับสนุนคุณคุณวทันยาเยอะนะ
อืม
อืมใช่ใช่อ่ะมีเสียงมาดามเดียให้ฟังนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะลองไปฟังกัน
นะฮะ
เดี๋ยวว่าก็คงเป็นจุดทบทวนสำคัญคงไม่ใช่สำหรับตัวเดเองแต่เชื่อมั่นว่าเป็นจุดทบทวนสำคัญของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกๆคนรวมถึงประชาชนทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดเพราะว่าประชาชนเชื่อมั่นว่าในการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์และการสร้างจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนไม่ได้เป็นการทำการเมืองเพื่อแสวงหาประโยชน์และอำนาจแต่หากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงเดี๋ยวว่าตรงจุดนี้เองประชาชนและรวมถึงสมาชิกพรรคก็คงจะทำให้ได้รับคำตอบอะค่ะว่าทิศทางที่ชัดเจนของพรรคประชาธิปัตย์หลังจากนี้ที่เราจะเป็นพรรคการเมืองที่มีจุดยืนที่เราจะเป็นพรรคการเมืองที่เน้นในเรื่องของ เชื่อในวิถีของอุดมการณ์เดี๋ยวว่าเมื่อถึงวันนั้นจริงพวกเราทุกคนก็คงจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่ามันยังคงเป็นเช่นนั้นหรือไม่ค่ะ
อืมนะฮะ
ชอบวันนี้มากเลยนะว่าถ้าคณะกรรมการบริหารพรรคชุดนี้นำพาพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาล คุณวทันยามองว่าจะเป็นจุดทบทวนสำคัญของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกคน
อืมครับ
อืม
ทุกคนเนาะเพราะว่าหลังจากวันที่เก้าที่ผ่านมาต้นสัปดาห์เนี่ยก็มีลา
ว่า
ค่ะ
ออกกันไปหลายคนแล้วทั้งสมาชิกที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอดีตสสเป็นอดีตผู้สมัคร
อืม
อืม
หรืออะไรแบบนี้นะฮะก็ทยอยลาออกกันไป
นะใจผมอ่ะคุณคุณเดียออกเลย
อ่า
สำหรับพรรคที่ยืนยันหลักการอุดมการณ์โทษนะ
ครับครับ
เอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยู่ตลอดเวลาถึงเวลาทำแบบนี้กับคนในพรรคกันเองเนี่ย
อืม ครับ
มัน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 น่าอดสูมากนะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมว่าแค่กับพวกเดียวกันเองอ่ะคุณยังรักษาหลักการไม่ได้
อืม
อืม
ครับ
แล้วคุณเที่ยวหลักการไปไปวัดคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
สองมาตรฐานความเหลื่อมล้ำทางยุติธรรม
มันทุเรศว่ะ เออ
อืมอืมนี่การสกัดไม่ให้ลงสมัครเนี่ย
เราเป็นสถาบันทางการเมืองเราเป็นนู่นเราเป็นนี่
ฮะ
ประชาธิปไตยบริสุทธิ์
โอ้ my god
อ่า
นะ
คุณอภิสิทธิ์ย้ำไงว่าเป็นพรรคการเมืองเดียวที่เปิดให้มีการสมัครแล้วก็เลือกตั้งหัวหน้าพรรค
โอ้
แต่ถูกสกัดแบบนี้
โอ้ my god
<laughs> นะฮะอ่ะยังอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับแต่ว่าเป็นกรณีที่สืบเนื่องจากที่โอ้โหเป็นทัวร์ลงพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงนั้นมากเลยกรณีของคุณปริญพานิชภักดิ์นะครับอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นจำเลยในความผิดฐานพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า
ค่ะ อืม
สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีเพื่อการอนาจารนะครับวันนี้ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาคดีนี้นะครับปรากฏว่าศาลเนี่ยยกฟ้องสองข้อหาครับข้อหาแรกก็คืออนาจารเด็กอายุ ต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับไม่เกิน สิบแปด ปีต่อหน้าธารกำนันโดยศาลเนี่ยพิพากษายกฟ้องเนื่องจากจุดที่เกิดเหตุเป็นรถตู้ มีผ้าม่านกั้นฟิล์มดำเป็นพื้นที่ที่ไม่มีบุคคลภายนอกอยู่จึงเป็นการอนาจารที่ไม่ได้เกิดต่อหน้าธารกำนัน
อือหือ
นะครับซึ่งเป็นคดีที่สามารถยอมความได้อีกทั้งคดีอนาจารมีอายุ คดีอนาจารเนี่ยหมดอายุความไปแล้วหลังจากเกิดเหตุสามเดือน อันนี้เป็นเรื่องข้อกฎหมายอย่างเดียวเลย
อืม ครับ
อืม
นะฮะ
สองนะฮะพรากผู้เยาว์ไปจากบิดามารดาเพื่อการอนาจารนะฮะจำเลยไม่มีท่าทีขัดขวางหรือกักขังนะครับทำให้ไม่เข้าลักษณะพรากผู้เยาว์ประกอบกับพยานหลักฐานของโจทก์ก็รับฟังไม่ได้ว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้อง
อืม
จึงยกเลิกนะครับจึงยกฟ้องนะฮะในข้อหานี้และภายหลังคำพิพากษาคุณปรินก็มีสีหน้าเรียบเฉยและปฏิเสธที่จะสัมภาษณ์สื่อมวลชนก่อนที่จะเดินทางกลับทันทีสรุปก็คือยังอยู่ในชั้นของการประกันตัวอยู่แล้วฮะ
ยกฟ้องฮะ ครับ โอ้ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็โดนไปหลายคดีนะครับ
ใช่ใช่แต่ว่าสองข้อหานี้คือถ้าโดนเอ่อไปเนี่ยก็ถือว่าข้อโทษหนักอยู่นะฮะ
อืม
อันนี้ก็น่าเห็นใจอันนี้มันก็น่าแปลก
คือ
อืม
ใจเหมือนกันนะบอกว่าเป็นรถตู้มีผ้าม่านกั้นมีฟิล์มดำไม่มีบุคคลภายนอกอยู่
ครับ
และที่อนาจารโดยการใช้มือลูบไล้ถกกระโปรงเป็นอนาจารไม่ได้เกิดต่อธารกำนันนั้นมันไม่ผิดเหรอ
อืมเพราะว่า
แล้วบอกว่าหมดหมดอายุความไปแล้วเนี่ย
อ่า
อืม เพราะว่าโจทก์มายื่นฟ้องหลังจากที่มัน
คือ อืม
อืม
ขาดอายุความไปแล้ว
ใช่ใช่
อืม
คืออันเนี้ย แขกแขกคิดว่าเราก็ต้องเข้าใจศาลกับเข้าใจกระบวนเข้าใจข้อกฎหมายนิดนึงเนาะ
แต่ คืออย่างนี้พี่แขก ถ้าถ้าศาลเนี่ยมาบอกว่า มันหมดอายุความไปแล้วแล้วจบเลยนะ
ต้องไม่รับฟ้อง ต้องไม่รับฟ้องนะอืม
ต้องจบเลย
อืม
แต่ทีนี้มาแบบเนี้ย
ไม่ต้องมาอธิบายอย่าง
อืม
ผมมีความรู้สึกว่าผมก็ยังรับไม่ได้อยู่ดีว่า
อื่นใช่ไหม อืมอืม
คุณแปลว่าคนที่ถูกกระทำการ
อืม
ครับ
เนี่ยไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
อืม
แม้คุณรู้ว่ามีการใช้มือลูบไล้และถกกระโปรง
อืม อืมอืมครับ
อืม อ่าแขกคิดว่ามองอย่างนี้ถ้าเพราะว่าศาลน่ะจะมีความเป็น เอ ไอ นึกออกปะวิโรจน์คือมันก็ต้องเป็นไปตามตัวบทอะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อืม อืมอืม
อืมอืมอืม
เป๊ะเป๊ะอันนั้นน่ะคือตามตัวบทกฎหมายเขาไม่ผิดแต่ในเชิงสังคมและวัฒนธรรมอะค่ะแขกคิดว่าคุณปริญอะไม่มีอนาคตและไม่มีที่อยู่ที่ยืนแล้วนะ
อืม อืม อืม
ครับครับ
อาจารย์วิโรจน์
อืม
อืม
ใช่ปะ
อืม
คือเขาอาจจะไม่ได้รับผิดตามกฎหมายแต่ความผิดทางสังคม
อืม ครับ
มันจบแล้วนะ
อืม
อืม
และยิ่งมีคำพิพากษาออกมาอย่างนี้นะอาจารย์วิโรจน์คำพิพากษาเนี่ยเป็นการบอกว่ามีการกระทำนี้จริง
ทำ อืม
เออ
แต่เผอิญว่ามันไม่เข้าข่ายที่จะถูก
อืม
ครับ
ลงโทษตามตัวบทกฎหมายเพราะศาลไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้ทำอนาจาร
ครับ
อืม
อืมอันนี้ทำ
อันนี้
ทำแต่เผอิญว่าโดย
ทำ
หมด
เงื่อนไขของกฎหมาย
อืม
มันไม่เข้าอืมครับ
อ่ะ มันไม่เข้า ดังนั้นน่ะอนาคตอ่ะ ก็คือจบอ่ะ
อืม
อืม
อนาคตคือคุณอยู่จะเล่น
เรื่อง
ไม่ได้จบ
การเมือง
ฮะ
แกด้วย
ต่อก็ไม่ได้อ่ะ
ฮะ
พ่อแกไปด้วย
เออ
อ๋อเรื่องเรื่องหมดอายุความนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งคือสาเหตุที่ทำให้หมดอายุความด้วยด้วยความว่าคนที่มาฟ้องคุณปริญเนี่ยก็คือตอนแรกเขาไม่กล้าออกมาพูดเรื่องนี้ไงพอมันเป็นข่าวขึ้นมาปุ๊บอ่ะ
ไปกันทั้งครอบครัวเลย อ่าแต่หลัง
แต่อันนี้มันอัน
คนที่เคยถูกกระทำก็เลย
อันนี้มันเป็นมิติเรื่อง gender เรื่อง
อ๋อ
culture ซึ่งมันก็ต้อง
ครับ
discuss กันในอีกมิติหนึ่ง
อืม
อืม
ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่แขกพูดมาตลอดค่ะคุณผู้ชมเรื่อง rape culture
เออ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเวลาแขกพูดเรื่อง rape culture คนก็ด่าแขกอีกว่าไม่เข้าใจ
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เออแบบ rape culture คืออะไรโคตรเป็นนามธรรมเลยเคสเนี้ยค่ะ คือเนี่ยนี่คือพิสูจน์ว่า rape culture มีจริงนั่นก็คือผู้ถูกกระทำไม่มั่นใจ
อืม
ว่าตัวเองอ่ะมีสิทธิ์หรือมีความชอบธรรมที่จะไปแจ้งความ
ครับ อืม อืม
และเมื่อแจ้งความแล้วความละอายตกอยู่กับผู้หญิง
อืม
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 มากกว่าตกอยู่กับผู้กระทำ
ครับ
อืม
อันเนี้ย อุปสรรคทางวัฒนธรรมอันเนี้ย เป็นหนักยิ่งกว่าข้อกฎหมายอ่ะ
อืม
อืม
แล้วท้ายที่สุดก็ทำให้เกิดการประวิงเวลา
อืม
ไม่ร้องแรกแหกกระเชอกับใครไม่
อืม
ครับ
ร้องทุกข์กับใครจนมันหมดอายุความไป
ครับผม
อืมอืม
โอ้
เนี่ยค่ะอันเนี้ยคือ rape culture ที่มากับสิ่งที่เราเรียกว่าปิตาธิปไตย
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้มีการเปิดมหกรรมกาแฟแล้วก็ข้าวไทยนะครับคุณแพทองธารไปร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยและเตรียมที่จะดันเรื่องนี้ไปสู่เวทีโลกเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดครับ
อืม
Voice Plaza Big Clearance Sale มหกรรม